เมื่อกี้กูเห็นไอ้เสือมันเดินผ่านอยู่แต่ไม่รู้มันออกปล่องไหน
ตลาดนัดอำเภอบ้านด่านใหญ่คักอีหลีครับพี่น้อง ใหญ่แฮง เนาะ คนเยอะและใหญ่ด้วยนะครับ
ต่อราคาเด้ออย่าต่อขึ้นนะต่อลง ต่อขึ้นแม่ค้าดีใจใหญ่เลย เราคุยกันเอานะครับแม่ค้าใจดีอยู่แล้วนะครับ เสือก็ถามว่าทุเรียนร้านไหนอร่อย ผู้ใหญ่ก็บอกไม่ถูกนะ เดี๋ยวหาพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าผู้ใหญ่ลำเอียง
โอ้ใหญ่ครับ
ครับ อร่อยทุกร้านด้วยกันเลย
นี่ตลาดนัดใหญ่นะครับอันนี้ก็อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ครับเลือก
กับข้าวเยอะ นะครับไม่ว่าจะเป็นของหวานขนม
พ่อค้าเราก็ค่อยๆกันนะครับ
ของกินเยอะแยะไปหมดเลย
ก็
ของกินเล่นขนมหวาน
สำคัญนะครับความสะอาดคู่กับรสชาตินะครับ
ผัก หมู เนื้อวัวเนื้อหมูอาหารทะเลเพียบ
สำคัญที่สุดเลยนะครับ ซอย3ก็จะมี ข้าวแตนนะครับอันนี้ไม่ใช่ข้าวแตนนะเป็นอินทผลัม นะครับ ผักสดนะครับแก้วมังกรนะครับ โอ้ลูกแก้วมังกร มังกรข้ามแก้วมานะครับ ของทะเลก็สดๆใหม่ๆนะครับ
เจ้าซื้อหยัง
ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ
โอ้ยลืมแล้ว
ใครอยากได้หน้ากากโทรศัพท์เคสโทรศัพท์ใหม่ก็ไปดูที่ซอย4ได้นะครับ รุ่นให้เลือกนะครับ
กระบุก
แว่นก็ต้องไปวัดสายตาประกอบแว่นด้วยตนเองนะครับ ฝากคนอื่นซื้อนะครับบางทีก็ไม่ถูกใจ นะครับ บางทีสั้นยาวนะครับ โทษทางกระเป๋าเอามาเองดีกว่า ใจดีครับ หมูปิ้งเป็นยังไงเนาะวันนี้ของยาก ไว้นั่งไม่อยู่ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับ
เขาจะขายละ 5 บาท
ทุกท่านเลยขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ
อืม โอ้มีทุกอย่างเลยเนี่ย
ตลาดของเราขอให้สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะครับ
ผักก็เยอะ
เดินทาง
คนก็หลาย
พ่อค้าแม่ค้านะครับ
โอ้ คัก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  คนเยอะจริง กับข้าวเยอะนะครับ ตลาดหน้าที่ว่าการอำเภอบ้านด่าน โอ้โห ของเยอะคนเยอะครับพี่ คนเยอะมาก